สดตั้งแต่6 โมงเย็น6 โมงยันเที่ยงคืนบ่โอ้ไล่ยาวเลยบ่ ค่อยอยาก แนะนำเพิ่นอยู่ แต่เพิ่นก็บ่ ติดต่อมาเลยครับ แต่บ่ตกตอนนี้ก็บ่เป็นหยังดอกเขายังว่าท่านงอก อย่าไปแรงตอนเขาต้นเขาใหญ่แล้วนะ ผมว่ามันอยู่ไกลคนกันละไทยเนาะ ผมอันนั้นจังซี่ล่ะเพื่อนเห็นกันว่าอีกอย่างคนกันละทันใหม่ก็มีแต่รอการตรวจสอบทั้งนั้นครับผม คุณยายเราไทยก็คือสิรอมาโดนแล้วเนาะรอการตรวจสอบ คุณสายเปกำลังรับชมครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมคุณสายเปมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณหลายๆครับผมคุณ สายเปสนั่นอยู่ ไม่ใช่ตอนเราไล่ใหม่ๆโทรศัพท์ มาได้พักไปนู่นไปนั่นไม่ใช่หรือเครื่องเล่นครับผม แมนอยู่ครับใจเอากันล่ะเป็นเพื่อนเป็นโมเป็นนำกันสั้น คุณสายไหมวันนี้ครับผมคุณยายมันเจิดครับผมขอบคุณเลยอยู่แต่เขาว่ามีแต่เขาว่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อย ไปซอยก็ไปคนเดียวมันก็ซอยได้บ่ล่ะ คุณกีดเนี่ยคือสิอยู่เมืองนอกกันเนาะ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาให้กำลังใจ คุณกีด การไลฟ์สดเนี่ย คันแห้งโดนแห้ง ชะตากรรมของเฮาเด้อมันสิเป็นอย่างซุ่มคุณเลี่ยมเสนอมาเพิ่มกำลังใจให้ข้าขอบคุณหลายๆครับผมคุณบรรเจิด กำลังรอการตรวจสอบอยู่ มันฟื้นหายเลยครับกดเข้าสู่ระบบได้สวัสดีครับผมคุณบริวัฒน์ครับผม มื้อนี้บ่ได้คุณกาลไทยชื่อเดิมหรือชื่อหยังเอ๊ะชื่อกาลไทยชื่อกันละไทยค่อยเห็นมาโดนแล้วนะชื่อนี้แต่ว่าบ่ค่อยเข้ามา AI บ่ค่อยดันกันโฆษณายังงัวน้อย โฆษณายัง งัวน้อยครับผมโฆษณาผมก็ยังบ่ทันซุ่มคุณเลี่ยมเสนอมาเพิ่มกำลังใจให้ข้าขอบคุณหลายๆครับผมคุณบรรเจิด กำลังรอการตรวจสอบอยู่ ปกติก็อยู่กับไร่กับนาแหละพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ ออกไปนา กินข้าวแล้วเพื่อเอาที่ออกไปนาแล้วบ่จัก หรือสิไปหาคอนเทนต์ก็บ่จัก ฟื้นขึ้นมาให้เนาะ สงสัยมันสิเป็นแบบ วางไว้ซื่อๆเนี่ยมันบ่ทำงานเลยไหมเฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยเพิ่นดันมาให้มีแต่หมู่ที่ คนเฒ่าที่ผู้คนก็เริ่มเล่นใหม่ๆก็ยังบ่ทุเปครับผมว่าคุณสายเปเข้ามาให้กำลังใจผม เสมอเสมอครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผมคุณสมบูรณ์แสงผม ครับผมก็ยังมาทันหูกันครับผมผมขอ อำลาเพื่อนๆสุขุสุขคนสำนีนะครับผมขอบคุณวิไลเนาะไปหอดใส่แล้วเนาะคุณวิไลสวัสดีครับผมคุณสมัยครับผมขอบคุณหลายๆครับวันนี้เข้ามาทักทาย ขอบคุณหลายๆครับอีกคนใหม่คนหนึ่งนี่ที่เขามา ได้อันนั้นสวัสดีครับผมคุณสายไหมครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณไหมคุณสายไหมเนี่ย ไปจะไหนมาจะไหนเนาะเพื่อนคนใหม่ทักทายเข้ามาแน่ครับ เป็นเพื่อนคนใหม่บ้านเพื่อนอยู่ คัน4 ทุ่มคันมื้อใด ตอบคอมเมนต์โดนๆแน่อาจสินอน4 ทุ่มอยู่ ตอนเข้ามาเล่นอันนี้ ขึ้นตอนดึกเนาะบ่ค่อยได้พ้อกัน โดนๆเห็นหน้ากันทีนึง แต่ยามเดี๋ยวนี้คือสิขึ้นเปลี่ยนเวลาขึ้นหรือขึ้นสำรอกก็บ่จักเพราะว่าครับผม คนจาเนี่ยคือสิขึ้นดึกแน่เนาะข่อยก็เลยมื้อใดนอนดึกแน่ว่าพ่อใดเข้าไปทักทายครับผม มื้อใดขึ้นไอ้ก็บ่ฮู้หยังก็ เล่นไป บ่ค่อย มีคนเข้ามาทักทายหรอกส่วนมากก็ ร้อยเอ็ดอะทางบ้านคุณยายอรไทยเวลาอยู่ตลาดพลวีคุณยาย ไปรับอยู่หั่นละมาขาย แถวนนทลายแถวบ้านเพื่อนอยู่ คัน4 ทุ่มคันมื้อใด ตอบคอมเมนต์โดนๆแน่อาจสินอน4 ทุ่มอยู่ ตอนเข้ามาเล่นอันนี้ นำกันเนี่ยแต่ว่ามันคุณสมบูรณ์ผ่านแล้วไหม ผมซุมื้อยังขึ้นเวทีอยู่บ่เนาะคือยังบ่ทันบ่เห็นบ่อันนั้นเลยครับผมหลงทางอยู่ข้อยก็อยากบอกอยู่ แต่เพิ่นก็ ว่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสินะ ส่วนมากเจอกันอยู่หน้าล่ะ แต่มื้อนี้บ่ได้ออกไปหน้าครับอยู่บ้าน มีโอกาสว่างๆก็เลย เฮ็ดกับข้าวกินเองแน่มื้อนี้ อันอยู่เรื่อยค่อยลูบหลังโทรศัพท์ จังซั่นน่ะโทรศัพท์มันฮ้อนแต่ยังดีดอกบ่ค่อยพ้นตอนค่อยไล่ตอนนั้นยังอีกคนใหม่คนหนึ่งนี่ที่เขามา ได้อันนั้นสวัสดีครับผมคุณสายไหมครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณไหมคุณสายไหมชนะค่อยเข้าไปเชื่อหลายคนเยอะ ไล่มานำกันจนอย่างคุณ อย่างคุณพิสิทธิ์บอกคุณพิสิทธิ์เพลงงานบ่เข้าใจว่ามันสิเป็นจังซี่นะ ว่าให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ยังบ่ทันผ่านให้เข้าใจว่าใจเย็นครับผมไปเบิ่งคลิปของคุณ สมบูรณ์ คลิปยาวเข้าหมดเลยโค <laughs> งูน้อยเข้าหมดสุคลิปเลยของคุณสมบูรณ์คุณกันละไทยครับสวัสดีคุณกันละไทยครับผมทักทายเอากันคุณกันละไทยก็สวัสดี คุณบรรเจิดครับผมคุณบรรเจิดคุณกันละไทยกันนนอะไรเนี่ย <laughs> คุณสมบูรณ์ทักทายคุณสมัยครับผมคุณสมัยสวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณสมัย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคน วันนี้ก็ ออกมาทักทายพี่น้องพอไล่ไปแล้ววะ ยาวไปก็ฟังอยู่เจ้าขอบคุณหลายๆครับคุณกัลไทยครับคนที่ยังไม่ผ่านเราต้องไปช่วย คือผมไปซอยเขาสอบกันหลายอยู่พี่น้อง พอโลนลังๆเนี่ย นี่จะรอการตรวจสอบ กำลังใจกันทุกวันจ้าขอบคุณหลายๆครับคุณใจไหม ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม กันมาทั้งคลิปทั้งอันนั้น มือผ่านไม่นำกันผู้ใดมือที่ยังบ่ทันผ่าน แต่มือผู้เฒ่าผู้ละคนยัง ตอนนี้ก็ กำลัง อยู่บ้าน มื้อนี้บ่ได้ออกไปหน้าพอไล่ไปแล้ววะ ยาวไปก็ฟังอยู่เจ้าขอบคุณหลายๆครับคุณกัลไทยครับคนที่ยังไม่ผ่านเราต้องไปช่วย คือผมไปซอยเขาผม ครับผมก็ยังมาทันหูกันครับผมขอ อำลาเพื่อนๆสุขุสุขคนสำนีนะครับผมไม่มีเวลาลงคลิป อย่างเดียวครับผมอ๋อ แม่นโยยามเห็นไห้เห็นหน้าครับผม ยามเห็นไห้เห็นหน้าข่อยก็ยุบคือกัน ผมว่ามันอยู่ไกลคนกันละไทยเนาะ ผมอันนั้นจังสี่ละเพื่อนเห็นกันว่าอีกอย่างคนกันเลยไปหน้า กินกันแล้วเพื่อเอาที่ออกไปหน้าแล้วบ่จัก หรือสิไปหาคอนเทนต์ก็บ่จัก แต่ผู้ที่ยังบ่ทันได้ผ่านน่ะ ผู้ใดยังบ่ทันได้ผ่าน จบแล้ว <laughs> จบแล้วหายหมด ปัญหาที่จบแล้วหายหมดใส่สองครับผมว่ามันคุณสมบูรณ์ผ่านแล้วครับผมโอ้เนาะ เป็นตาอันนั้นเนาะเพราะว่าขั้นมันโดนไปแล้วมันนะมันก็ไปได้ยากอยู่เด้นั่นอยู่ ไม่ใช่ตอนเราไล่ใหม่ๆโทรศัพท์ มาได้พักไปนู่นไปนั่นไม่ใช่หรือเครื่องเล่นครับผม แมนอยู่ครับ เลยเฮ็ดกับข้าวกินเอง คอยเฮ็ดกับข้าวมาเป็นดอกพี่น้อง อาศัยใจเย็นครับผมไปเบิ่งคลิปของคุณ สมบูรณ์ คลิปยาวเข้าหมดเลยโค <laughs> งูหน่อยเข้าหมดสุคลิปเลยของคุณสมบูรณ์คอนเทนต์มาลง แต่ช่วงนี้ช่วงทำหน้าเนาะช่วงเห็นหน้าเห็นไห้เห็นหน้า มีแต่คลิปเกี่ยวกับการ ได้เปิดค่าการมองเห็นได้มีปฏิสัมพันธ์กัน เป็นทั่วประเทศครับผมโอ้แม่นอยู่ <laughs> ไม่เป็นทั่วประเทศย้อนจังซี่ละหมู่ก็เจ้าเขียนละ แต่ผู้ละคนก็ เหรียญก็ บ่ค่อยขยับดีปานใดเนาะครับผม คนจาเนี่ยคือสิขึ้นดึกแน่เนาะข่อยก็เลยมื้อใดนอนดึกแน่ว่าพ่อใดเข้าไปทักทายครับผม มื้อใดขึ้น สิ3 ทุ่มบ่3 ทุ่มหรือ4 ทุ่ม คันขึ้นดึกแล้วข่อยนอนเว้นครับบ่ค่อยได้เข้าไปทักทายครับอันนั้นอยู่ แต่ เพื่อนที่เข้ามานั้นนำกันมีหลายอยู่ดอกอยู่ที่การหาเนาะขยันหาบ่ ซุมื้อ AI ก็ย่างหมูนี่ละซื้อหมูมาย่าง กำลังย่างอยู่ ได้เวลาก็มาทักทายพี่น้อง ตอนนี้คลิปปังๆกับผม คนสมบูรณ์ตัวนั้นขึ้นมา ผมจะว่าคนผ่านแล้วเดี๋ยวก็มาครับร้อยเอ็ดอ่ะทางบ้านคุณยายอรไทยเวละอยู่ตลาดพลวีคุณยาย ไปรับอยู่หันละมาขาย แถวนนทลายแถวเข้าห้องใดก็อยู่นำกระเจ้า เพราะว่า ครับผม ไอ้อยู่นำกระเจ้าเพราะว่าคนเฒ่าเนาะเอาอีหลีเลยเอาเล่นๆบ่ผ่านเด้ กว่าสิผ่านได้โอ้เอาอีหลีเอาอีหลีเลยล่ะ <laughs> ติดต่อได้ไปกินครับผม